ตอนนี้ยายนวลมานั่งให้กำลังใจซึ่งร่างกายสุขภาพร่างกายแกก็ไม่ค่อยดีมาให้กำลังใจในเรื่องของการ เอา ปุ๋ยคอกนะฮะมาบำรุงต้นยาง วันนี้ก็ เป็นวันดีนะเป็นวันที่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะเดือนเมษายน ซึ่งทางน้องๆก็มาช่วยกันอย่างขยันขันแข็งนะครับ มาบำรุงยางเนื่องจากว่าขาด ปุ๋ยเป็นปริมาณยากเอาเป็นประมาณค่อนข้างจะมากพอสมควรนะฮะก็มาดูว่า ตอนนี้จะมี หลานๆอยู่ฝั่งนู้นนะฮะอยู่ฝั่งนู้นกำลังเก็บมะม่วงหิมพานต์ซึ่งช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะออกเยอะ มีลูกดกนะเยอะพอสมควรแล้วก็ ในส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหลานอีกคนหนึ่งน้องปิ๊กนะฮะ ก็ขยันขันแข็งขับรถไถมาเองนะฮะ ช่วยกันเอาปุ๋ย วางตามจุดต่างๆแล้วก็ จะเห็นได้ว่ามันจะมีรถไถอยู่คันหนึ่งอยู่ด้านนู้นนะฮะ อย่างที่เห็นในภาพนะฮะแล้วก็ ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะเป็นน้องสาวนะ น้องสุนะฮะ ก็มาช่วยกัน เทปุ๋ยคอก ลงนายางเอาลงในไร่ยางวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจในความร่วมมือของ น้องๆทุกคนนะฮะที่ได้มาให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแม่นวล นะฮะ แกสุขภาพไม่ดีเป็นโรคหลายๆอย่างเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวาน โรคหัวใจต่างๆนานานะแกก็ยังมาให้กำลังใจในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ เป็นอย่างยิ่งในโอกาสนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงจะเพียง ก่อนก่อนที่จะสรุปลงก็ขอดูบรรยากาศต้นยาง เอ่อต้นยางนะฮะ ต้นยางอ่าก็คงจะแค่นี้นะฮะ